สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้เราก็นะครับผมเบิกแข้งใหม่ซ้ายขวาเลยนะครับ พร้อมกับเสื้อแล้วก็คลัตช์นะครับผม อันนี้เป็นข้อรถแข่งนะครับ เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยครับผม ก็ ตัวนี้นะครับก็ เน้นนิ่งแน่นเนียนเป็นพิเศษนะครับผม ก็ เป็นข้อ ลูกปืนใหญ่นะครับผม ก็ข้อเหวี่ยงนะครับ ส่งมาทำได้นะครับ งานเสื้อลูกนะครับ ให้เซ็ตฝา หรือว่าชุดคลัตช์นะครับผมก็รับนะครับผมก็อันนี้เป็นรถแข่งเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแข่งแล้วนะครับผมนะวันอาทิตย์ไปแข่งแล้ววันเสาร์ประกอบนะครับ ก็ หลายคนถามว่าทำไมทำเร็วจังนะครับ แล้วก็ รู้ได้ไงว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่อะไรยังไงถึงไปแข่งได้นะครับผมก็ <laughs> บอกตรงแล้วก็ช่างบ้านนอกคนนึงเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองครับ อยู่บ้านนอกเลยอยู่ ถ้าใครเคยมาร้านจะรู้เลย GPS จะพาวนเขาเลย นะครับผมก็สายทริปสายโลก็มากันบ่อยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าประกอบไม่เกิน1ชั่วโมง นะครับผมแล้วก็ประกอบบ่ายๆด้วย นะครับ เย็นๆไม่เกินทุ่ม2ทุ่มเสร็จพร้อมแข่งเลย นะครับผมทำไมถึงมั่นใจนะครับ ก็นะครับผม ที่มั่นใจเพราะว่าหนึ่งเลยนะที่ร้านผมมีอะไหล่หมดเลยนะครับ แข้งนะครับนี่ครับ แข้ง <laughs> ซ้าย ซ้ายนะครับผมนี่บากหมดเลย ตัวนี้แข้งประวานนะซ้ายขวาประวานนะครับผมข้อเหวี่ยงก็มีจะยืดจะทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับ มีคนยืดเสร็จก้านเกิ้ลลูกปืนมีหมดนะครับดูอันนี้ใส่สะพานโซ่นะครับเพื่อนๆก็เห็นไหมครับ นี่ก็ผมแปลงแบบง่ายๆครับ ประมาณ3นาทีเสร็จก็คือ ใช้น็อตหกเหลี่ยมนะครับ ใช้น็อตหกเหลี่ยมนะครับ นี่ เจาะรูเข้าไปใช้น็อตหกเหลี่ยมแล้วก็กลึงบูทรองสะพานโซ่นี่ครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติกดที่เดิมนะครับ ไม่ต้องไปซื้อชุดแปลงอะไรให้เปลืองตังค์นะครับ เพราะว่าเป็นรถแข่งนะครับ ความไวเป็นของปีศาจนะครับผม อันนี้ก็ยัดลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ดูอุดไดผมก็นะครับ ผมดื่มน้ำแล้วก็นะครับ <laughs> ฝามันจะทิ้งก็เสียดายนะครับผมก็เลยเอาฝามาอุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถแข่งนะครับผม นี่มันไม่ได้มีผลกับความแรงหรือว่าอะไรหรอกครับไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าวันใดวันหนึ่งน่ะถ้าเราจะเจาะไดเราก็แค่ตีออกแล้วก็ล้างกาวนิดนึงเราก็ใส่ไดได้เลย นะครับผม อันนี้แข้งเบิกใหม่นะครับ เรื่องตัวเลขไม่ต้องสนใจครับผมเพราะว่าผมไม่ได้วิ่งบนถนนหลวงนะครับ มีใบเบิกแข้งไว้นะครับ จะไปตีเลขตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมาทำใส่รถแข่งนะครับผม ก็เบิกใหม่ซ้ายขวา นะครับผมส่วนเรื่องชุดคลัตช์โซนิกนะครับ ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่แล้ว เสื้อลูกก็ตีปอกอยู่แล้วนะครับ ผมอะไรพวกเนี้ยนะครับ มีครบหมดแหละคลัตช์เวทนะครับ เวทนี่ขึ้นใหม่แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับจะเอาโตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ล้อแม่เหล็กชุดแปลง S4 นะครับ ก็มีอยู่แล้วนะครับผม เรือนลิ้นเร่งหัวฉีดนะครับ พอประกอบเสร็จนะครับก็นะครับ ยกขึ้นนะครับผมนี่ ยกขึ้น dyno ครับ ผมก็ ประกอบเองจูนเอง test เองอยู่ในนี้แหละนะครับ คอม2เครื่องนะครับนี่ นะนี่2เครื่องเลยนะครับนี่ API อันหนึ่ง dyno อันหนึ่ง remap มี3ครับมี remap อีกอันหนึ่งอยู่ทางนู้นนะครับ remap นะครับผมก็ จูน dyno นะครับ A อง AF ผมก็มีครบเสร็จหมดเลยนะ AF นี่มี4ตัวเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับมาจูนจบแน่นอนนะครับผม รถแข่งรถโล นะครับงานเครื่องก็ฝาก FC นะครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็สเต็ป งานด่วนเลย ไม่ไกลแข่งไม่ทำนะครับผม <laughs> สนามที่แล้วนะครับนี่ผมวิ่งมาระเบิดเลยเห็นไหม คลัตช์ระเบิดเลย ดูเศษเลยครับถ้วยคลัตช์ระเบิดนะครับนี่อันนี้คลัตช์แท้นะครับผมนี่ ชามคลัตช์ระเบิดเลยคลัตช์แท้นะติดรถเลยแต่ว่ามันใช้มา3ปีแล้วอะนะครับ ก็ปลดประจำการได้แล้วนะครับใช้มานาน นะครับ เวลาก็ค่อนข้างดีครับสนามที่แล้วก็คลัตช์ระเบิดนะครับได้แข่งมา4สนามได้1 1 2 1นะครับผม ก็สนามนี้ก็ ไม่1ก็2แหละเพราะว่า ลูกสูบนะครับ ลูกสูบนะครับ น่าจะ ไล่ไม่ทันนะครับต้องใช้หลายลูกหน่อยนะครับก็ลูกสูบผมติดอ่ะ เนี่ย แต่ว่า ผมจะลองไล่ลูกเดิมก่อนมันยังวิ่งได้อยู่นะครับผม ลูกสูบผมเบรกนะครับ ทำไมถึงเบรกรู้ไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ทำไมถึงเบรกรู้ไหมครับไอ้ถ้วยคาร์ดนั่นแหละครับแตก พอแตกไปครับไปอุดตะแกรงน้ำมันเครื่องผมเต็มเลยน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น นะครับผมพอมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับรถก็ไม่ได้ดับเครื่องอ่ะ ปล่อยไหลไปนะครับลูกสูบมันก็ ไม่ได้กำคาร์ดอะครับลูกสูบมันก็แอบเบรกนิดนึงนะครับเบรกฝั่งเดียวนะเห็นไหม เห็นไหมอีกฝั่งไม่เบรกเห็นป่ะถ้าเกิดไปต่อได้นี่ไม่เหลือเบรกบนล่างนะครับผม อันนี้ผมก็จะประกอบแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ก็ไปลองสักหน่อยประกอบวันเดียวก็พอนะครับ <laughs> ประกอบจูนวันเดียวเสร็จนะครับพรุ่งนี้ไปต่อเลยนะครับผมข้อเหวี่ยงก็ ทำครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับผมมีแผนกทำอยู่แล้วนะครับข้อเหวี่ยงนะครับเรื่องการฟอสนี่มีเป็นตับมีทุกรุ่นนะครับสนใจก็สั่งได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ